สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอก เด็ดบ่เด็ดเบอร์บ่ โอ้มาดูพวกหวานเรา ออกเต็มต้นเลย โอ้เนี่ย ถ้าเราไม่เก็บมันก็จะ เริ่มบานแล้วนะทุกคน เนี่ย ไอก็ตกกระแตกอยู่ <laughs> นู่น เราเก็บวันนั้นตอนนี้ ยอดมันกำลังแตก ลองเป็นยอดนะทุกคน ลองแตกยอด ดอกเต็มเลย มาไปเก็บขวานด้วยกันทุกคน แต่มาอ้วนไม่ทันหรอกเช้านี้ ใครมาคนไอกระตกกระแตกแท้ เสียงมันน้อยไอกระตกกระแตกแล้วนะทุกคน
นี่คือออกมันเดินแต่เช้าแต่ตาตากระดาวกระดาว
มากินยาผมบ่ตุ้ยว่ะ
เป็นเพอ
กินซากไก่เดินกระโดดแล้ว
กินซอกได้เลยพูดเลยคัด
เก็บเก่าแล้วลูกเก่า
โอ้ มันเก็บเนี่ยบ่
เก็บมา
ฮะ
เก็บยังมีกินลายแล้วตัดหน้ากัน เก็บเลยยังตัดหน้า
<laughs> เก็บแล้วมันหล่นออกจากมือ
มือ
เจ๊เพื่อเดี๋ยวจะไปจัดการมินน้อยอยู่ให้มัน ลุกมา
มันหลุดมือ
อ่ะ นี่ทุกคน เก็บตั้งแต่เช้าได้เยอะแล้วนะ นี่ ก็ได้เก็บก็แบ่งให้ไปเจ็บแกงแน่ล่ะ ดอกมัน นี่กำลังเริ่มเป็น ยอดนะเริ่มแตกยอดแล้ว หนุนข้างบนก็เยอะแล้วพ่อ เก็บให้หมดเลยเก็บให้หมดแล้วก็แบ่งให้ พี่สาวเจ้าแกงหน่อย แกซื้อของเจ้านั้นนะโอ้ขีดละ60 บาทเลยนะ กิโลละ600แล้วนะแกซื้อ แกงเป้าๆแล้วนะตา ค่อยเพิ่นไม่ชอบเสื้ออาหารได้เสื้ออาหารมันไม่แซ่บ แกงร้อนนะทุกคน แกงเฉพาะผักหวานไม่ชอบใส่อาหาร
ตอนแรกก็เก็บหัวก็มาถึงก็แกงใส่
<laughs>
ก็แกงมากคนเดียว
เห็นเสื้อได้ไข่มดแดงนะแซ่บ เก็บพอดีให้แม่นั่น โอ้ยไข่มดแดงหายากก็ต้องค่ำผู้ มันไม่ได้ค่อนข้างมันละเดี๋ยวนี้นะ ไปเห็นของแม่มันถินวานเนี่ยโอ้โหสุดจะอ่อนทุกคน แต่สวนของแกนั้นไม่น้อยนะ แกบอกว่าปลูกไปหลายร้อยต้นอยู่ แกมีพื้นที่เหมาะนะแกก็มีน้ำด้วย แกก็ทำแผงโซลาร์เซลล์นะคะไว้รดช่วงที่มันแรงๆอ่ะ แล้วทีนี้มันก็ เยอะมากเลยตรงนี้ตอนนี้แกจะดูแลแล้วแกจะตัดยอดมันนะพ่อแกจะตัดเนี่ยลูกชายแกเราจะตัดไม่ให้มันขึ้นสูง อันนี้ก็ ถึงช่วง หน้ามันออกเยอะๆจริงๆก็ต้นเดียวก็ได้เยอะอยู่ได้พอกินแหละไม่ต้องขึ้นเขาแล้ว แต่ก่อนโอ้ยแต่ก่อนก็หาง่ายนะขึ้นเขาก็แป๊บเดียวแต่เช้านะมาได้แล้ว โล2 โลได้นะทุกเช้าน่ะ แต่ก่อนแอดเคยไปตี 5ขึ้นเขาแล้วไปเก็บ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วมันตายหมดแล้ว มันก็หมดอายุเนาะ บางต้นมันก็ ผุพัง ไปเห็นของแกโอ้แตกยอดเยอะมากเลย แต่ไม่มีใบเลยนะผักหวานแกน่ะพ่อเอ้ย มีแต่ยอดนะไม่มีใบ หมูอ้วนบอกว่าแบ่งเอาไว้ให้หนูแกงหน่อยเด้อตอนแรงเพราะว่าสั่น ไว้แกงให้หนูกินหน่อยเด้อ ว่าตอนเช้าไม่ทันละ ถ้าเราปลูกไว้ก็ได้สัก4-5 ต้นก็พอได้กินแล้วในบ้าน
เมื่อวานได้เห็นกวางไป
แต่ต้นนั้นเสียดายเจ้ามีตัด อันนั้นลงแต่เฮิงมันลงง่ำเลย ต้นมะนาวเจ้าง่ำรถ ก็ต้องเลย
เมื่อวานไอ้กวางกับผัวไปแต่เช้า
แถวเขาก็เริ่มออกแล้วตอนนี้น่ะ เห็นชาวบ้านเขาไปเก็บกัน แต่ต้นใหญ่ๆนะ ต้นโหเป็น20 ปี 30 ปีแล้วล่ะ เขาไปเก็บ เห็นเขาโพสต์ลงเฟซอยู่ ของสตินไปเก็บกับซองก็ยังพอหาดอกมันทั้งเบิดได้ของเขาก็ ขึ้นไปรอบแรก เต็มตาแกบอกว่าเอาลงมาไว้ก่อนขึ้นใหม่ แต่ขึ้นแต่ละทีเนาะต้นมะหวานไม่ใช่น้อยนะ
จ้าเมื่อละสิ
ตาเขาถามซื้อถั่ว
ขอบคุณมากจะซื้อถูก
โอ้ ย พ่อค้าก็บ่ได้ยินเลยเนาะ
ไปแม่ก็ได้
เออ
ไม่โอ้ยหูตึง ไม่ ทั้งตัวน่ะเหลือแค่หูนี่แหละมันตึง
โอ้ยเนาะ
เอออย่างอื่นน่ะมันญาติมาแล้วบ่
เอ้ย
ครับ
มันก็เลยตา
มันละ10 บาท
โอ้ย
เอาไปเลย3 อันเลย
เออ
20 บาท
โอ้ขอบคุณค่ะ
โอ้ย3 อัน20 บาทไปเลย
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ครับขอบคุณสมพรปากลูกหลานครับ
โอ้ ทั้งตัวมีอยู่อย่างเดียวที่ตึงแกบอก มีแต่หู
ฮะ ไม่ได้ยินได้ยินอยู่แต่ไม่เข้าใจ
โอ้ ไม่แม้นหมอมันอันหมอปกหูแล้วมันไม่ได้ยิน
ไม่ คือทั้งตัวเนี่ย มันกินอะไรมันเหลือแค่อะไร ไม่เหลืออะไรเลย
โอ้ยพ่อก็ขำเจ้านะทั้งตัวมีอยู่เนี่ยอย่างเดียวที่ตึงหูว่าสัน
คอยตังนะคอยตังกับหลานได้20 บาท คอยตังกับหลานได้20เขาถูกแต่เขาไม่ให้ตัง
โอ้
เมื่อกี้ว่าจะไป ตลาด ไม่สบาย
โอ้พูดเมื่อกี้นะบอกเมื่อวานนี้บอก
ไม่สบายเราก็ไม่ได้ไปื
อ ม
แต่จะพูดหน้าไป
ค่ะ
ขอบคุณลูกหลานเหมือนกัน ไปเอาข้าวครับ